สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลย จะมีอะไรเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไพ่ใบแรก The Empress ไพ่ของความสมบูรณ์ King of Cups ราชาถือถ้วย Three of Pentacles สามเหรียญ Five of Cups ห้าถ้วย Four of Swords สี่ดาบ Eight of Cups แปดถ้วย Justice ไพ่ของความยุติธรรม Devil ไพ่ของความลุ่มหลง Temperance การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง และสุดท้าย Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ สำหรับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภ ตัวตนของคุณได้ไพ่ The Empress คือความสมบูรณ์แบบ ความรักในช่วงตอนนี้เป็นการเริ่มต้น เป็นการสร้างครอบครัว เป็นความรู้สึกความสมบูรณ์แบบในชีวิตที่เกิดขึ้นในช่วงตอนนี้ บางคนพร้อม พร้อมที่จะสร้างครอบครัว พร้อมที่จะมีครอบครัว พร้อมที่จะเปิดตัว เปิดใจในความรักความสัมพันธ์ คือความรักที่มันดีงาม และในตอนนี้สิ่งที่เป็นไปเกิดขึ้นกับตัวคุณ King of Cup ราชาถือถ้วย มีในเรื่องของความรัก ความผูกพัน ความใส่ใจ ความห่วงใย การอยากดูแล เป็นความรู้สึกที่บอกว่าอยากดูแล ใส่ใจห่วงใยความรัก take care เป็นอย่างดี มีความรู้สึกที่ค่อนข้างโรแมนติก เป็นคนที่โรแมนติก เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกของคนรัก และยังหมายรวมว่าสำหรับพื้นฐานดวงของชาวลัคนาราศีพฤษภในแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะได้เริ่มต้นความรัก บางคนได้ความรักความใส่ใจความห่วงใยที่ดีจากคนรักก็เป็นไปได้ในช่วงตอนนี้ มันหมายถึงความความใส่ใจอ่ะ การอกการเอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การเห็นเห็นความสำคัญ เห็นความดีของอีกฝ่ายก็เป็นไปได้ และในเร็วๆนี้นะคะ Three of Cups สามถ้วย คือการได้พบปะ คือการได้พูดคุย คือการได้มาเจอกัน คุณกับคนรักอาจจะมาเจอกันในสถานที่แห่งหนึ่ง ในสถานที่ที่มีงานเลี้ยง มีงานเฉลิมฉลอง หรือว่ามีงานสัมมนา มีผู้คนอยู่มากมาย เป็นการได้มาเจอกัน แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้บางครั้งความรู้สึกของตัวคุณ อาจจะมีความกังวลเกิดขึ้น ถามว่าความสัมพันธ์ความรักมันเดินหน้ามันดีไหม ดี แต่บางครั้งมันมีความกังวลอยู่ภายในใจ อาจจะมีเรื่องส่วนตัวของคุณ อาจจะมีบางเรื่องที่คุณมีความกังวล และเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้น คนรักของคุณล่ะ ในช่วงตอนนี้ Five of Cups ห้าถ้วย เขาก็มีเรื่องราวของเขาที่เขาจะต้องคิดเหมือนกัน ถ้วยล้มไปสามตั้งอยู่สอง แต่ความผูกพัน ความห่วงใย ความรักมี แต่บางครั้งมันอาจจะมีเรื่องส่วนตัว หรือความไม่สบายใจ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันติดอยู่ภายในใจเล็กๆน้อยๆ หรือไพ่ใบนี้หมายถึงความเศร้า บางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจ เพราะในอดีตที่ผ่านมาตัวตนของคุณอาจจะเคยรับรู้หรือมีความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีมาก่อน บางคนเคยจบกับความรักความสัมพันธ์ในอดีตครั้งก่อนเก่า บางคนเลิกลา บางคนเคยทุกข์เคยเสียใจ มันเหมือนกับมันมีปมอยู่ภายในใจอยู่ภายในอดีต มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังมีปมอยู่ในภายในอดีต มันย้อนกลับมาทำให้จิตใจรู้สึกกังวลกับบางเรื่องราว ก็เลยมีความกังวลเกิดขึ้น ส่งผลสะท้อนให้คนรักของคุณเขาก็เลยรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเป็นทุกข์บางครั้ง เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคนรักให้ ทำไมถึงได้เกิดความกังวลใจและไม่สบายใจ Five of Wands ห้าไม้เท้า มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน เป็นเรื่องราวที่ไม่ถูกอ่ะ มันไม่เข้าใจ ไพ่ใบนี้หมายถึงการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ในความรู้สึกความสัมพันธ์ Eight of Cups แต่มันจะมีโอกาสเข้ามา อาจจะเคลียร์กันได้ อาจจะตกลงกันได้ หนึ่งถ้วย หมายถึงความเข้าใจ หมายถึงการได้พูดคุยกัน การเข้าใจกันนะอ่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็ต้องพูด ก็ต้องเคลียร์ ใช้ความรู้สึก ใช้ความรัก ใช้สติ คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ คุยกัน โอกาสนั้นจะเข้ามา ความรู้สึกดีๆ ที่ยังรักกัน ที่ยังผูกพันกัน มันจะช่วยลบเลือนสิ่งที่มันติดค้างคาภายในจิตใจที่เป็นทุกข์ที่ไม่สบายใจ ให้มันหลุดออกไป แล้วมันจะเหลือความเข้าใจที่มีให้กัน แล้วก็จะเป็นความรักที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยจะเข้าใจกันมากขึ้น ถึงแม้จะเจออุปสรรค เจอปัญหาความไม่เข้าใจ ความน้อยใจ บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา แต่ถ้าได้คุยกัน ได้เปิดอกเปิดใจคุยกัน หนึ่งถ้วย จะเข้าใจกันมากขึ้น จะรับรู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร จะรับรู้ว่าในสิ่งที่มันเป็นไป ในสิ่งที่เกิดขึ้น จะแก้ไขยังไงให้มันดีขึ้นนั่นเอง และในตอนนี้บางครั้งสำหรับตัวคุณเอง Justice หมายถึงความถูกต้อง สิ่งที่คุณต้องทำ สิ่งที่คุณต้องต้องคิดอยู่นะในช่วงตอนนี้คือ Justice คือความถูกต้อง กับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจหรือว่าเลือก ให้ยึดให้ยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ความชัดเจน และทำอะไรต้องต้องชัดเจนอะตัดสินใจอะไรก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรม อย่าใช้อารมณ์ เพราะไพ่ใบนี้มีทั้งดาบแล้วก็ตาชั่ง ดาบคือการตัดสินใจ ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาสิ่งต่างๆ ตาชั่งคือการตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะพูดจะคิดจะทำอะไรจะต้องถูกต้องและชัดเจน แล้วคุณจะไม่ผิดพลาด ถ้าคุณทำตามอารมณ์ รับรอง ผลเสียหายมันจะตามกลับมาทีหลัง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจที่มันอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและชัดเจน ถึงแม้จะไม่ถูกใจ แต่มันถูกต้อง ถึงแม้จะฝืนใจ แต่มันถูกต้อง มันจะไปได้ตลอด และในช่วงตอนนี้บางครั้งในบางอารมณ์ Devil หมายถึงความลุ่มหลงบางสิ่งบางอย่าง ในสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณ หรือไม่ในช่วงตอนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะใช้ชีวิตที่ ระวังในเรื่องของการขาดสติ บางครั้งในเรื่องของความผิดหวังความเสียใจสิ่งต่างๆที่มัน มันปล่อยวางไม่ได้อะให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ และภายในใจ ของคุณในช่วงตอนนี้ที่คุณคิดอยากจะทำ คือ Temperance คือการปรับ ปรับตัวคุณนั่นแหละ ปรับเปลี่ยนทัศนคติมุมมองการดำเนินชีวิตสิ่งที่เป็นอยู่ เรื่องราวในอดีตที่มันจบไปแล้ว อย่าได้กลับมารื้อฟื้นอีกอะไรที่มันไม่ดีมันคือเรื่องราวในอดีต ปล่อยมันผ่านไปอย่าเก็บมาไว้ภายในจิตใจถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังเก็บไว้ภายในจิตใจภายในส่วนลึกมันจะเป็นปมคุณจะ move on ไม่ได้แล้วคุณจะเดินหน้าต่อไปในความรักความสัมพันธ์ในครั้งใหม่กับใครก็ตาม ก็จะไม่ได้ มันจะมีสะกิดขึ้นมาภายในจิตใจทำให้ความสัมพันธ์เกิดสะดุดและเดินหน้าต่อไปไม่ได้ สิ่งที่คุณจะต้องทำในตอนนี้ที่คุณคิดภายในใจคุณคือ Temperance คือการปรับคือการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับทัศนคติมุมมองใหม่หรือบางคนอาจจะ โยกย้าย สถานที่อยู่ก็เป็นไปได้สำหรับไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้หมายถึงการโยกย้ายการปรับการเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัย สิ่งที่เป็นอยู่สถานที่นะคะมันคือการปรับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นโยกย้าย เพราะคุณก็รู้อยู่ว่า สิ่งที่ผ่านมาในอดีตคุณได้เจอกับอะไรบ้างแต่ณปัจจุบัน ความรักมันมาแล้วความสัมพันธ์มันเข้ามาแล้วอย่าให้ได้มันเป็นปมที่จะได้มีเรื่องที่ต้องทะเลาะกันกับคนรัก พยายามทำให้ความสัมพันธ์มัน มันเดินหน้าต่อไปอย่างดี เพราะใบสุดท้ายของคุณคือ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ มันคือความมั่นคงที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนะ แต่บางทีนั่งคุ้นคิดพิจารณามองเหรียญอย่างเงี้ยมองความสัมพันธ์มองความมั่นคงในชีวิต อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องพิจารณาหรือทำ แต่กำลังดูอยู่แต่กำลังมองอยู่ ลึกๆแล้วคุณเป็นคนฉลาดนะ แต่บางครั้งก็ต้องใช้อารมณ์ พยายามควบคุมแล้วก็บริหารจัดการให้มันดีขึ้น และความสำเร็จความสุข มันจะเข้ามาหาคุณ ช่วงนี้ก็มาอยู่ แต่บางครั้งใจคุณน่ะมันยังมีปมในอดีตอยู่ มันก็เลยเป็นสร้างสถานการณ์ทำให้มีความสัมพันธ์ที่ มันไม่ราบรื่นน่ะ มันไม่เต็มร้อยอ่ะ ขอไพ่ช่วยขยายเพิ่มเติมให้ละกันในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไพ่อยากจะ บอกอะไรเพิ่มเติมให้ไหม Three of Swords สามดาบ ความรักความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าสองคนขึ้นไป ความทุกข์ความเศร้า ความไม่สบายใจ ความเสียใจ ความน้อยใจ สามดาบ หมายถึงความทุกข์ใจ ความน้อยใจ หรือความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าสองคนขึ้นไป ระวัง ความทุกข์ สามเศร้าเราสามคน ความรักที่จะทำให้เสียใจ Seven of Cups เจ็ดถ้วย เพราะใครบางคนในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนรัก อาจจะมีจินตนาการสูง เป็นคนชอบเพ้อฝัน อยากทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน แต่มันทำไม่ได้ เจ็ดถ้วย หลากหลายความคิด เป็นคนเพ้อฝัน และอยากที่จะทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วมันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องเลือก ในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่คู่ควร ทำทั้งหมดเนี่ยทำไม่ไหวนะคะ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ไพ่บอกว่า ถ้าการอยู่คนเดียว อยู่มานาน บางคนหมายถึงพ่อไม้แม่ไม้ อยู่แบบ เอาแต่ใจอ่ะ เป็นคนที่อีโก้สูง คุณก็จะได้อยู่คนเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณตัดสินใจ ด้วยความถูกต้อง ด้วยความเด็ดขาด ในความรักในความสัมพันธ์ แม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาที่ผ่านเข้ามา ถ้าคุณคิดดีแล้ว ทำดีแล้ว ให้ตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและชัดเจน อย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์นะ The Sun แล้วคุณจะเป็นคนที่มีความสุข คุณจะได้รับความสุขนั้น The Sun คือความสุข ความสำเร็จ สิ่งที่ปรารถนา ในชีวิตของคุณ อยากเจอความรักที่ดี อยากเจอคนที่ใช่ เขาก็เข้ามาแล้ว แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จในชีวิตในความรักในสิ่งที่ดีงาม ขอแค่แก้ไขในอดีต ในปมในจุดที่มันติดอยู่ภายในใจ เหมือนกับหน้าไพ่ที่ได้พูดไปแล้ว แล้วคุณจะเป็นคนที่มีความสุขในชีวิต แก้ไขตัวเองให้ได้ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้ ตัดปมตัดปัญหา move on ให้ได้ ให้เร็วที่สุด คนเราจะต้องเดินหน้าต่อไปในทุกๆวัน ทุกๆวันคือวันใหม่ในการเริ่มต้นชีวิต อะไรที่มันไม่ดี เรื่องราวในอดีต ปล่อยผ่านไป แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีความสุข คนที่เข้ามาหาคุณ เขาก็จะมีความสุข เขาก็จะรักคุณแบบสนิทใจ ประมาณนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ในความรัก สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ